นอนคอยอยู่นี่ มานี่มามา มานี่มา มานี่มานี่ไอ้ข้าวไปไหนไอ้ข้าวไปไหน นะ ไอ้ข้าวมันไปไหน ข้าวมันไปไหนวะ ทำอะไรอ่ะ
ล่อรถจ้ะ
อะไรอ่ะกุ้งเลยแหละโอ้ย ช้อนที่ไหนมา เออได้เยอะเหมือนกันอ่ะ อันนี้ไม่มีเลยน้ำตื้นไหม
ชัน
ชัน
กลัว ไม่รู้น้ำลึก
ว่าไม้ยัง
ไม่มีขนมด้วย
ไปลูกไปไปตรงนู้นไปตรงนู้นไอ้ข้าวมา ไป ไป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  ใจจะขาดแล้วใจจะขาดแล้ว อือหืออือหือ อือหืออือหืออือหือ อือหือ อือ นินไปนอนทำอะไรอยู่นู้นพลอยแม่ นะ นินไปนอนข้างถนนทำไมเมื่อกี้นี่ รถมันจะเหยียบโบ๊ะ รู้ไหม นอนใกล้ถนนรถมันจะตีโค้งมานั่นนะ เหยียบโบ๊ะเลย เป็นไรงอนอะไรไม่ลุกมานะ ฮะ ทำไมไม่ลุกมาเลย งอน ใครทำอะไรข้าววะ ใครทำอะไรข้าววะ ใครทำอะไรข้าวมันวะเดี๋ยวก่อนลูก อะไรวะอะไรของอะไร นะลูกอ่ะ นะข้าวอ่ะ ข้าวมา เร็วๆเข้าเร็วแม่จะไปแล้ว ข้าวอ่ะ แหมต้องให้โยน โอ้โหดูไอ้เสือกัดสิ เสือทำไมกัดขนาดนั้นนะฮะหกหมดเลย เดี๋ยวไปแย่งไอ้นี่เหนือหก หมด เก็บให้หมดเลย เก็บให้หมดเลย รถใครวะ รถใครเสียงดังจังวะเสื้อ อย่าไปแย่งมันนะ อย่าไปแย่งมันนะ ห้ามแย่งห้ามแย่ง หมดแล้ว เออ หมดแล้ว กินหมดหรือเปล่านะ หมดหรือเปล่า ไอ้เสื้อกินยังไงเสื้อเก็บกินมันนะ ไม่กินให้หมดไอ้เสื้อไว้ให้เสื้อมัน เออไว้ให้เสื้อมัน ชอบกัดไอ้เสื้อ น่าน กินเสร็จแล้ว ประทับที่เลย